โค้ชจีนลั่นรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับทีมชาติไทยมั่นใจพาทีมมังกรไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายหนที่ 2 ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับอเล็กซานดร้า ยานโควิชกุนซือชาวเซิร์บของทีมชาติจีนให้สัมภาษณ์ก่อนพาทีมจากแดนมังกรพบกับทีมชาติไทยในฟุตบอลโลก 2026 โซนเอเชียรอบคัดเลือกรอบที่ 2 กลุ่ม 4 เกมนัดแรกในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้เวลา 19:30 น.ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยยานโควิชแสดงความมั่นใจว่าจะพาทีมสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เป็นครั้งที่ 2 ต่อจากปี 2002 ได้สำเร็จ ยานโควิชกุนซือทีมชาติจีนให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวซินหัวว่ามีความมั่นใจมากขึ้นเพราะได้พบกับผู้คนที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้ในทีมรวมถึงผู้เล่นและอีกผู้คนรอบข้างก็มีแรงจูงใจสูงมีความสามารถมากมีความคิดเร็วทำงานเร็วดังนั้นเราทุกคนจึงผลักดันไปในทิศทางเดียวกันทิศทางซึ่งสำคัญมากเรามีนักเตะที่พร้อมจะเสียสละตัวเองเพื่อทีม ยานโควิชยังกล่าวต่อว่าถ้าเราตั้งเป้าหมายที่จะผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนั่นคือเป้าหมายของเราที่เราตั้งไว้อย่างชัดเจนตั้งแต่ต้นเราต้องรู้ให้แน่ชัดว่านักเตะประเภทไหนที่เหมาะกับความเข้มข้นนี้เล่นเกมที่เข้มข้นไม่ใช่เพียงแค่เกมเดียว 90 นาทีแต่ยังต้องทำซ้ำๆในระดับความเข้มข้นเดิมๆหลายๆครั้งหลายๆเกมนั่นคือสิ่งสำคัญ ยานโควิชยังพูดถึงทีมชาติไทยที่จะพบกันในวันพฤหัสบดีนี้ด้วยว่าเรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพวกเขา พวกเขามีประสบการณ์ในยุโรปมาบ้างและเพิ่งลงเล่น2เกมในยุโรปเมื่อเร็วๆนี้เรารู้ทุกอย่างแต่นี่เป็นเพียงข้อมูลของตัวเองเท่านั้น แต่ตนเองจะใส่ข้อมูลที่จำเป็นให้กับนักเตะในทีมเกี่ยวกับคู่ต่อสู้ของเรา เราจะทำตามแบบแผนของเรานั่นคือเหตุผลที่เราใช้เกมกระชับมิตรถึง8เกมเพื่อสร้างวิธีการเล่นและรูปแบบการเล่นของตัวเองเราจะยึดแนวทางการเล่นของเราในแบบของเราและปล่อยให้คู่ต่อสู้ปรับเข้ากับตัวเราเอง สำหรับยานโควิชได้รับการแต่งตั้งเป็นกุนซือทีมชาติจีนอย่างเป็นทางการในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยคุมทีมไป 8 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 3 โดยทีมชุดนี้มีนักเตะคนสำคัญก็คืออูเล่ยกองหน้าจากเซี่ยงไฮ้พอร์ตที่คว้าแชมป์ลีกจีนล่าสุดวัย 31 ปีติดทีมชาติไปแล้ว 87 นัดทำไป 31 ประตูในลีกเป็นรองดาวซันโว 18 ประตูอูสีกองกลางวัย 34 ปีจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวติดทีมชาติไปแล้ว 85 นัดยิงไป 9 ประตูและเหวยซี่หาวปีกจากวูฮั่นทีคราววัย 28 ปีติดทีมชาติไป 22 นัดทำไป 8 ประตู สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ